สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็ นิต้านะคะรู้สึกว่า1ปีผ่านไปไวมากๆเลยนะคะ รู้สึกว่าเหมือนแบบเดือนที่แล้วเองนะคะเพิ่งเข้ากองใหญ่ค่ะ ก็รู้สึกดีใจนะคะ แล้วก็เป็นเกียรตินะคะที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ ขออนุญาตดึงไมค์นะคะ เพราะว่าต่ำเกินไป ค่ะก็นิต้านะคะก็ขอขอบคุณนะคะ PD คนเก่านะคะ ก็คือดร.วราลักษณ์เมธานะคะ แล้วก็พี่หญิงนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ส่งให้นิต้านะคะ เป็นตัวแทนของมิสแกรนด์หนองบัวลำภูปี 2024 ค่ะ แล้วก็นิต้านะคะขอขอบคุณนะคะ พี่ๆผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่เป็นสปอนเซอร์หลักให้นิต้านะคะนิต้าขอบคุณพี่ยุทธขอบคุณพี่โอนะคะ จาก Me Too ค่ะ แล้วก็ขอบคุณนะคะพี่อาร์มนะคะที่หนูโทรศัพท์ไปบอกว่าพี่อาร์มค่ะช่วยมาเป็นพี่เลี้ยงนางงามให้หนูหน่อยได้ไหมคะก็พี่อาร์มบอกว่าโอเคค่ะตอบตกลงก็ขอบคุณพี่อาร์มด้วยนะคะที่ทนกับความดื้อของหนูนะคะ แล้วก็คนต่อไปที่อยากจะขอขอบคุณนะคะ ก็คืออยากขอขอบคุณพี่ๆดีไซเนอร์นะคะ แบรนด์ไทยทั้งหมดเลยนะคะ ขอบคุณพี่ชอนนะคะ แล้วก็ทีมงานจากโพเอ็มนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ ที่รังสรรค์นะคะ ชุดใหม่ให้นิต้าค่ะ ขอบคุณไฟนาวนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณคณาโพสค่ะ พี่มี่มิลินค่ะ แล้วก็ ปามานะคะ GL กระดาษดีไซน์นะคะ แล้วก็รวมไปถึง โอ้โห เยอะมาก พี่โตลาบูทีค่ะ แล้วก็มี พี่หนุ่มค่ะทอนส์นะคะ แล้วก็วันนี้ใส่นิชพีด้วยค่ะ แล้วก็รวมไปถึงพี่ตุ๊กตานะคะ แล้วก็เพื่อนสนิทของนิต้านะคะ อีกคนนึงก็คือเท่จากแบรนด์เกิดแก้วค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะดีไซเนอร์หลาย ๆ ท่านเลยนะคะ ที่ส่งชุดมาให้ในช่วงของการเก็บตัวนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ถ้าหนูพูดไม่ครบหนูต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวหนูจะไปโพสต์หน้า Facebook อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ ช่างแต่งหน้าทุกท่านเลยนะคะน้องโอ้นะคะ พี่จิมนะคะ พี่โอธรณิตค่ะ แล้วก็พี่เนตจิรเนตค่ะ รวมไปถึงพี่อ่องนะคะ และพี่พลช่างผมนะคะนิต้าขอขอบคุณปาลี่นะคะ ขอขอบคุณพี่เก่งนะคะ ขอขอบคุณพี่โหวตนะคะ ที่รังสรรค์ให้หนู สวยทุกรอบค่ะ <laughs> ค่ะแล้วก็รวมไปถึงนะคะขอขอบคุณนะคะ พี่ๆนะคะในด้อมรถไฟนะคะที่ น่ารักนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้นิต้าตลอดเลยนะคะไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทไหนค่ะขอขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกท่านนะคะขอขอบคุณพี่ฮักพี่อ้ำน้องคณิงพี่พีเจ ไอโยนะคะขอขอบคุณพี่แอนขอขอบคุณทุกคนเลยขอขอบคุณพี่เจนด้วยนะคะที่วันนี้มาส่งหนูแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะพี่สมถุยด้วยนะแล้วก็รวมถึงน้องๆที่เข้ามาดูไลฟ์นะคะจำทุกคนได้นะคะแต่อาจจะพูดไม่หมดนะคะรู้สึกว่าดีใจมากๆเลยที่ครั้งหนึ่งนะคะได้มาเป็นผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์หนองบัวลำพูค่ะแล้วก็รู้สึกดีใจมากเลยที่ ตอนไปประกวดแกรนด์ไทยได้เพื่อนๆกลับมานะคะขอบคุณด้อมอวสนะคะที่แบบว่า support นะคะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะอวสทุกท่านเลยนะคะถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆนะคะที่รู้สึกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตได้มาประกวดมิสแกรนด์ก็รู้สึกดีใจค่ะแล้วก็ขอขอบคุณนะคะบอสณวัฒน์นะคะที่ให้โอกาสหนูนะคะได้เข้าไปถึงกองใหญ่นะคะขอขอบคุณพี่ๆสื่อทุกท่านเลยนะคะพี่เคขอขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะคะที่นั่งอยู่ตรงนั้นนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะแล้วก็รวมไปถึงพี่ๆช่างภาพนะคะตอนเช้าถึงแม้ว่าจะตื่นสายมาถ่ายรูปขอบคุณพี่กายนะคะขอขอบคุณน้องมุกด้วยน้องมุกคือช่วยพี่ดิวเยอะมากเลยนะคะขอบคุณน้องมุกการฤทัยด้วยนะคะแล้วก็ สุดท้ายนี้นะคะก็ ปีหน้านะคะขอฝากผลงานค่ะก็เจอกับนิต้าได้นะคะในซีรีส์ยูรินะคะเรื่องใหม่กับน้องดีแมนด้านะคะใน Girl Love Girlfriend นะคะเพื่อนกันทุกวันรักกันไว้เธอค่ะ แล้วก็อีกบทบาทใหม่นะคะปีหน้านิต้าจะเป็นผู้เข้าประกวดนะคะในรายการหนึ่งของทาง Workpoint นะคะฝากทุกคนเชียร์นะคะก็เป็นแรงใจให้ด้วยนะคะโหวตให้นิต้าเยอะๆนะคะเป็นรายการเกี่ยวกับนางงามนี่แหละค่ะฝากด้วยนะคะขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะถ้าวันนี้พูดชื่อใครไม่ครบต้องขอโทษด้วยนะแต่ว่าเดี๋ยวไปโพสทาง Facebook ให้ครบเลยค่ะขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณน้องๆเอเทนด้วยนะขอบคุณค่ะ
และแขกผู้เกียรติทุกท่านครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งครับให้กับนิต้า Aniphan Chalermburanawong มิสแกรนด์หนองบัวลำภู 2024 ครับ